นักแสดงสาวณิชา ณัฏฐณิชา โพสต์รูปหัวใจสีดำ ชาวเน็ตแห่เผือกเกิดอะไรขึ้น ทำเอากระตุกต่อมเผือกขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อนางเอกมากความสามารถ ณิชา ณัฏฐณิชา ได้โพสต์ภาพเศร้าอีโมจิหัวใจสีดำดวงเล็ก ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ทำเอาแฟนคลับตกใจกันเป็นแถว แห่เข้ามาเป็นห่วง ว่าความรักของเจ้าตัวกับหนุ่มโตโน่มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ทำไมถึงโพสต์รูปนี้ออกมา ซึ่งต่อมาเจ้าตัวหวั่นคนเข้าใจผิด รีบออกมาแก้แคปชั่นใหม่ว่า รูปคั่นครับ แม่แม่แม่เล่นเอาซะตกอกตกใจกันหมด เรียกว่าออกมาเคลียร์ชัดแล้วนะคะ ว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักแน่นอน แค่โพสต์รูปคั่นเวลาเท่านั้นจ้า